พร้อมแนะนำประเทศไทยนะครับให้ใช้สันติวิธีในการแก้ไขปัญหา นางคริสตี้เอเคนนี่เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนำพลเรือเอกแซมมวลเจร็อกเรียผู้บัญชาการกองกำลังสหรัฐอเมริกาประจำภาคพื้นแปซิฟิกเข้าเยี่ยมคารวะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยเพื่อร่วมงานพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสหรัฐได้ติดตามสถานการณ์ในประเทศไทยอย่างใกล้ชิดและยังเป็นมิตรประเทศที่ดีต่อกันต่อไปโดยแนะนำให้ประเทศไทยใช้สันติวิธีและหวังว่าจะมีแนวทางสันติภาพเพื่อแก้ไขปัญหา
ขอบคุณค่ะดิฉัน ต้องขอพูดเป็นภาษาอังกฤษหน่อยได้ไหมคะ Okay. We are watching the situation here very, very closely.
ทางสหรัฐอเมริกาได้คอยติดตามดูสถานการณ์ ทางการเมืองที่นี่อย่างใกล้ชิดค่ะ
We hope that there will be a way for a peaceful solution using dialogue.
เรามีความหวังว่าจะมีหนทางในทางที่เป็นสันติในการแก้ไขปัญหาในทางเจรจา
We remain a close friend of the people of Thailand, and we commend the Thai forces for using restraint and urge dialogue as a means to solve the problems.
เราจะยังคงเป็นมิตรที่ดีของประเทศไทย แล้วก็เราจะขอแนะนำให้ใช้ วิถีทางทางสันติ ในการที่จะแก้ไขปัญหาค่ะ
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเปิดเผยว่าผู้บัญชาการเหล่าทัพได้หารือประเมินสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มกปปส.ทุกวันซึ่งจากการติดตามบรรยากาศเริ่มผ่อนคลายแต่ไม่ทราบว่าเหตุใดนายสุเทพเทือกสุบรรณยังไม่ยุติการชุมนุมส่วนตัวอยากให้เกิดเวทีประชาธิปไตยเพื่อพูดคุยหาทางออกของปัญหาและเชื่อว่าทุกคนจะมาเข้าร่วม
จริงๆคือคุยกันทุกวันอยู่แล้ว
แล้วทำไมคุณสุเทพที่เขายังไม่ยอมนี่เพราะอะไรเพราะว่าไอ้สิ่งที่เขา
ฮะ ฮะ อ๋อต้อง อาจจะต้องไปถาม
เสนอมาเนี่ย หลายฝ่ายก็ออกมาบอกว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้
ต้อง แหละครับ ครับต้องถามท่าน
ทิศทางจะเป็นทางบวก
ก็คงตอนนี้เห็นบอกว่าจะมีเปิดเวทีที่ให้มาคุยกันใช่ไหมครับดังนั้นก็นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีอันหนึ่งที่จะทุกคนก็มาร่วมช่วยกัน
ด้านนายธีรัตน์รัตนเสวีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียอมรับว่านายกรัฐมนตรีเป็นห่วงสถานการณ์บ้านเมืองจึงได้ตัดสินใจยกเลิกการเดินทางไปต่างประเทศในช่วงเดือนธันวาคมรวมทั้งพิธีเปิดกีฬาซีเกมที่กรุงเนปิดอร์สหภาพเมียนมาในวันที่ 10 ธันวาคมนี้ซึ่งมอบหมายให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเดินทางไปแทนส่วนการเดินทางไปญี่ปุ่นเพื่อร่วมงานอาเซียน Japan Summit และงานแม่โขง Japan Summit ซึ่งเป็นงานครบรอบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศญี่ปุ่นและอาเซียนในวันที่ 12-15 ธันวาคมนี้มอบหมายให้นายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เดินทางไปปฏิบัติภารกิจแทน นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยระบุว่านายกรัฐมนตรีสั่งการให้ตั้งคณะทำงานดูแลประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ทางการเมืองซึ่งที่ประชุมศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยได้ประชุมเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนมีมติออกมาว่าจะใช้หลักเกณฑ์เยียวยาด้านการเงินตามหลักสิทธิมนุษยธรรมกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมทางการเมืองเหมือนเมื่อปี 2556 ซึ่งจะใช้หลักเกณฑ์เดิมที่ใช้ในปี 2548 ถึง 2553 โดยอนุโลม ทั้งนี้นะครับจากรายงานพบว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวน 4 คนบาดเจ็บสาหัส 15 คน และบาดเจ็บไม่สาหัส 241 คน ซึ่งกรณีเสียชีวิตจะได้รับเงินเยียวยากรอบวงเงิน 7,950,000 บาท ทั้งนี้นะครับให้เจ้าทุกข์แจ้งความพร้อมถ่ายสำเนาทำเรื่องขอเยียวยาได้ที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตศาลากลางจังหวัดหรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประจำจังหวัดคาดว่าจะเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้านะครับด้านสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนำโดยนายนรินทร์พงษ์จีนาภักดิ์นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญขอให้วินิจฉัยการกระทำของนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และพรรคประชาธิปัตย์ด้วย กลุ่ม